สาธิตการทำยาหม่องไพลสด
ส่วนประกอบ พิมเสน 1/4 ถ้วยตวงหรือ 7 กรัม การบูร 1/4 ถ้วยตวงหรือ 7 กรัม เมนทอล 1/2 ถ้วยตวงหรือ 14 กรัม น้ำมันระกำ 2 มิลลิลิตร น้ำมันยูคาลิปตัส 2 มิลลิลิตร
หัวไพลสดปอกเปลือกทำความสะอาด 500 กรัม น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันมะพร้าว 500 มิลลิลิตร
พาราฟิน 1/3 ถ้วยตวงหรือ 2 ออนซ์ วาสลีน 1/3 ถ้วยตวงหรือ 2 ออนซ์
วิธีการทำยาหม่องน้ำมันไพล การสกัดด้วยวิธีการทอด
ขั้นตอนที่ 1 การทำน้ำมันสกัดไพล 1. เลือกเหง้าแก่ของไพล จากนั้นนำเหง้าไพลมาล้างให้สะอาด และหั่นแผ่นขนาด 1.2 เซนติเมตร ทิ้งให้หมาด และนำไปชั่ง 1.2 กิโลกรัม
2. เทน้ำมันปาล์มและน้ำมันมะพร้าวลงกระทะ และยกตั้งไฟปานกลาง รอให้น้ำมันร้อน จากนั้นนำไพลลงทอดในน้ำมัน คนเป็นระยะ ๆ
3. ทอดจนกระทั่งไพลกรอบและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแก่ 4. ตักเอาชิ้นไพลออกเหลือไว้แต่น้ำมันสีเหลือง 5. กรองด้วยผ้าขาวบาง
ขั้นตอนที่ 2 การทำน้ำพิมเสน
1. นำขวดปากกว้างใส่เมนทอล 1/2 ถ้วยตวงหรือ 14 กรัม พิมเสน 1/4 ถ้วยตวงหรือ 7 กรัม การบูร 1/4 ถ้วยตวงหรือ 7 กรัม คนจนละลาย หรือนำไปตุ๋นให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน นำสารละลายในข้อ 1 แต่งกลิ่นด้วยน้ำมันระกำ 2 มิลลิลิตร น้ำมันยูคาลิปตัส 2 มิลลิลิตร
ขั้นตอนที่ 3 การผสมยาหม่องไพลสด
1. นำพาราฟิน 1/3 ถ้วยตวงหรือ 2 ออนซ์ วาสลีน 1/3 ถ้วยตวงหรือ 2 ออนซ์ ใส่ลงหม้อใบเล็ก 2. นำไปตุ๋นในหม้อน้ำร้อน คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน 3. เติมน้ำมันไพลที่ได้จากขั้นตอนที่ 1 1/3 ถ้วยตวงหรือ 2 ออนซ์ เติมน้ำพิมเสน 30 มิลลิลิตร ลงไปคนให้เข้ากัน เทยาหม่องไพลสดลงบรรจุภัณฑ์ และรอให้ยาหม่องแข็งตัว
หลังจากยาหม่องแข็งตัวแล้ว ทำการปิดฝาบรรจุภัณฑ์ และติดสติกเกอร์